ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Wild Rift นะครับ หรือว่า LOL League of Legends ในมือถือนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาเป็น Emerald 1 แล้วนะครับ ขึ้นมา Emerald 1 แล้วครับ ใกล้จะเลื่อนเป็น Diamond เหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็จาก Diamond ก็จะเป็น Master นะ เราก็ได้ทำการเก็บแรงค์มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือซีซั่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ดูคลิปก่อนๆก็จะเป็นซีซั่นที่แล้วนะครับ ที่เราขึ้นไป Master 1 นะครับ ไกลสุดคือ Master 1 นะ ซีซั่นนี้เราจะพยายามไปให้ไกลกว่านั้นนะครับ Master 1 ได้แค่ 1 ดาวของ Master 1 นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเราจะได้ไกลแค่ไหนนะครับ สลับกันไปสลับกันมาอยู่นะ Master Yi ต้องเอาตัว stun หรือว่าตัวหยุดนะครับ ไม่งั้นเขาจะไปได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเล่นตัวที่มี stun ก็จะมี3ตัว 3 ตัวบนนะครับ 3 ตัวบนนะ เล่นเป็นตัวนี้แล้วกัน ก็ตัวนี้ก็ ulti ก็กระโดดจับนะครับ แล้วก็ท่าหนึ่งก็ทำให้เป็น mini stun นะครับ ก็จะหยุดชะงักไปแป๊บหนึ่งนะ ก็พอได้อยู่ ก็มาดูกันว่าเราจะรอดไหม มอนดูนี่ตัวปวดเลยนะครับ แล้วก็ออโรล่านะครับ ตัวนี้นะออโรล่าเป็นฮีโร่ตัวใหม่ที่เพิ่งอัปโหลดมาใน patch นี้นะครับ เราลองเล่นดูแล้วนะ เล่นไม่เป็นโอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันในเกมนะครับ เพราะว่าเราก็จะป้อนข้าวลูกไปด้วยนะ แล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ไม่ถึง 500 สักทีนะครับ อย่าว่าแต่ 500 400 ก็ยังไม่ถึงสักทีนะ ใครผ่านเข้ามาดูก็ฝากกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะครับ แค่กดซับไว้ก็พอนะ ใครที่เล่นเกมนี้ก็ฝากกดคอมเมนต์ อะไรสักอย่างไว้ด้วยนะครับ ใครอยู่ต่างประเทศก็เผื่อได้เล่นด้วยกันนะ โอเค ตอนนี้น่าจะ ผ่านฉลิวนะครับ ดูเลเวลฝั่งเรา 100 200 เลยนะ โอเค เจอกันในเกมแล้วนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่เกม Wild Rift นะครับ นี่ก็คือการเก็บแรงค์นะครับ ในแรงค์ Emerald 1 นะครับ ของซีซั่นใหม่ ไม่รู้ซีซั่นที่เท่าไหร่แล้วนะ
I'm doing this my way.
เอา วิ่งไม่ข้าม
Bye stands for butt. Who needs a beat down?
34 วิหยิไปบูฝั่งเรานะ
Plan? I don't need a plan.
ปิงเพื่อนไว้ก่อนนะครับ ให้ไปก่อกวนนะครับ เรียบร้อยนะ
Let's get cracking.
โดนฆ่าไปเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าบูฝั่งเราก็หายไปเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรนะ เราได้บูฝั่งเขามา
Let's get to the fun part. Put a dent in 'em. If I want you,
มาสิพวก มาสิพวก
I'll beat it out of you.
มาสิพวก มาสิ
On my way. Piltover's finest.
เอา <laughs> ปาดเข้าป้อมไปเลยนะ <laughs> ต้องอย่างนี้สิ
I like you as far as I can throw you.
มันก็รู้อยู่แล้วนะว่าเราใกล้ป้อมนะ
Not even.
อยู่ดีๆก็มาแจกให้เราเฉยเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ขอแค่อย่าผิดพลาดนะครับ ไม่งั้นเขาเกิดแล้วเรายุ่งนะ
One girl wrecking crew. Piltover's finest.
ตอนนี้หยียังเลเวลตามอยู่นะครับ เดี๋ยวกลับไปก่อนขอออกของสักหน่อยนะ ดูดเลือดก็ยังดีนะฮะ
Get to the fun part.
รองเท้าที่เราออกก็เป็นรองเท้าดูดเลือดนะครับ ออโรล่า
Who needs a beat down?
มาสเตอร์หยีน่าจะเอาเลสอยู่นะ
Punchline! Eat this!
นี่ไง นี่ไง เรียบร้อย
I like you as far as I can throw you. Not even. Don't mind the detour.
ไม่ได้นะ skill เราไม่พร้อม ไปดี กว่า
Let's get crackin'.
ยังไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะ
Let's get to the fun part.
ไปกันต้อง วิ่งไปเอาเรสก่อนนะครับ ข้างล่างน่าจะไม่ไหวนะ เรา น่าจะต้องไปช่วยเขา
Let's get crackin'. Eat this! Who needs a beat down? Here comes the punchline!
หยีหลงแล้วนะครับ เขาน่าจะมาเอาบูไปแล้วหรือเปล่า
I'm doing this my way.
เอาไปแล้วนะ
They'll never know what hit 'em. Plan? I don't need a plan.
เรียบร้อย หยีนี่โคตรแจกเลยอ่ะ
Piltover's fine.
โอ้โห
Do not despair.
One girl wrecking crew.
เรียบร้อย
I don't need a plan.
กดสมัยไปเลยนะ
As far as I can throw. Not Here comes the punchline.
เรียบร้อย มังกรต่อ
Vi stands for vice. Let's get to the fun part. Put a dent in 'em. Who needs a beat down? I'm doing this my way.
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หยีตายเพราะป้อมอีกมั้งเนี่ย เอาไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะครับ เมื่อกี้เขาจะให้คิวเรานะ แต่เราไม่ได้เหมือนเดิม
One girl wrecking crew. Let's get to the fun part.
ปล่อยกันดีกว่า ตรงกลางยังไม่แตกเลย เอาป้อมกลางนี่แหละ ทำไงล่ะพวก เอานี้สิ
Who needs a beat down?
เรียบร้อย หิวจัด ไม่ตาย อ้าว
Perfect ill of my family. Let's get cracking.
ไปกันต่อ
Plan? I don't need a plan.
อืม
Piltover's finest.
เวทโคตรแรงเลยนะ
Under attack.
เวทแรงจัดบอกเลย เลเวลเขากับเลเวลเราก็เท่ากันนะ แล้วของก็ออกแค่นี้ทำไมมันแรงจังวะ เอากดผิดอีกแล้ว มา เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะออกกันเวทเลยนะ
Let's get to the fun part.
เปลี่ยนจากรองเท้า ดูดเลือดนะครับ กลายเป็นรองเท้ากันเวทนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ
I'm doing this my way.
มาเลยไหมเล่า มาเลยไหมเล่า โอ้โห
Let's get cracking.
ไปไหนแล้ว ดึงมา ดึงมา ดึงมา
Realm to another.
อ้าว ทำอะไรอะ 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 อื้อหือ แค่ออก รองเท้าก็ กันเวทได้สุดคุ้มแล้วนะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไปออกอันนี้ดีกว่า
Let's get cracking.
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว จะไฟกันอีกแล้ว ไปด้วย เอามาสเตอร์ยีก็ยังอยู่แถบของเราอยู่นะ
A little smash and grab.
เรียบร้อย เรียบร้อย
Piltover's finest. They'll never know what hit 'em. I'm doing this my way. One girl wrecking crew. They'll never know what hit 'em.
ออกของก่อน เดี๋ยวกลับมาใหม่ ปรับ ต่อไป จริงๆแล้วเราอยากได้เจาะเกาะนะ อันนี้ดีกว่า
Who needs a big town?
ตายเกิดนะครับ ก็สามารถเกิดได้1ครั้งนะครับ แต่เลือดไม่เต็มนะ
Piltover's finest.
Let's get to the fun part. Here comes the punchline.
ย้ายไปย้ายมาอยู่นะหยีนะ
I'm doing this my way. Bye. Let's get cracking.
เรียบร้อยแต่เกลี้ยง ก็ชอบใจเกมอย่างนี้ก็ฝากกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ก็ ใกล้ๆแล้วนะ ใกล้จะถึง ไดมอนด์แล้ว
Next time, choose
เหลืออีกหนึ่งดาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเกมหน้านะครับ สำหรับอีกหนึ่งดาวของเรานะ ไป ฝากกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับมาเจอกันใหม่ในเกมหน้า เกมนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ